คลิปนี้เจ้าของลายมือทักมาสอบถามอาจารย์หนูมีกากบาทกลางฝ่ามือ มีเทพองค์ไหนสถิตอยู่ในตัว 2 วันพระวันโกนทำไมชอบมีอาการแปลกๆอาการอ่อนแรงครั่นเนื้อครั่นตัว นะฮะสิ่งแรกที่อาจารย์ดูในดวงชะตาชีวิตของเจ้าของลายมือประกอบกับวันเดือนปีเกิดและก็แผนที่ชีวิตก็คือลายมือ ดวงชะตาชีวิตเห็นชัดเจนเขาเรียกมีสายน้ำไหลเข้ามาชนดวงชะตาชีวิต กลุ่มดวงนี้เขาเรียกจะมีความเกี่ยวข้องกับสายน้ำดวงกำเนิดเกิดจากสายน้ำนั่นเอง กากบาทกลางฝ่ามือชัดเจน เส้นวาสนาก่อร่างสร้างตัวจากการทำธุรกิจอย่างเช่นหนึ่งก็คือจับธุรกิจเกี่ยวกับค้าขายได้ มีคู่ก็ได้คู่อุปถัมภ์ค้ำจุนนี่คือจุดเด่นของกลุ่มดวงพวกนี้นะครับก็เรียกว่าได้คู่มา support ดวงชะตาชีวิต แต่สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังพอเรามีกากบาทกลางฝ่ามือเราโดยเฉลี่ยพื้นดวงนี้มันจะดึงดูดเจ้ากรรมนายเวรเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นบริวาร หรือคนที่เรารักเข้ามาชนดวงชะตาชีวิต นะอย่างเจ้าของลายมือความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้น ยิ่งชัดเจนที่สุดก็คือหลังจากอายุ 35 พ้น 40 ขึ้นไปความมั่งคั่ง ก่อร่างสร้างตัวชัดเจน พูดง่ายๆคือมีหลักทรัพย์ดูแลตัวเองในปลายทางชีวิตนะฮะใครอยากเช็คดวงชะตาชีวิตของตัวเองมีกากบาทกลางฝ่ามือนะควรปฏิบัติยังไงถึงจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะฮะก็ลองทักมาสอบถามได้เพราะลายมือก็คือแผนที่ชีวิต ของตัว